จันเอ๋ยจันเจ้า ขอข้าวขอแกงขอแหวนทองแดง
โอ้โห ดูสิจันเจ้าของเราเหรอเนี่ย
จำแทบไม่ได้เลยนะ
อืม
นี่คือหลานสาวสุดที่รักของผม จันเจ้าสุรสิทธิ์ ลูกสาวของบุรินทร์ลูกชายของผมที่เสียไปแล้ว จันเจ้าจะเข้ามาดูแลกิจการทั้งหมดของสุรสิทธิ์ในอนาคต
คุณพ่อครับ ทำไมคุณตาพูดแบบนี้ฮะ
ไอ้รถแกใจเย็นๆนะ
จะให้ใจเย็นได้ยังไงล่ะคุณพ่อนี่ต่อหน้าแขกของเราต่อหน้าของคนงานของเราทั้งหมดนะครับ ถ้าผมไม่ใช่ทายาทสุรสิทธิ์ตัวจริงอะแล้วผมเป็นอะไรฮะ
อย่าเพิ่งวู่วามสิตารสคุณตาแค่บอกให้สืบทอดกิจการเฉยไม่ได้บอกว่าสืบทอดมรดกซะหน่อย
จันเจ้าคือทายาทคนเดียวของผม
ผมไม่ยอมนะครับคุณแม่
เฮ้ย แกจะทำอะไรวะ
ปล่อยคุณพ่อผมจะไปต่อยหน้าไอ้นางจันเจ้าสิ
ตารสแกทำอย่างนั้นไม่ได้นะ หมองตีมาช่วยหน่อยสิ
มานี่เร็ว
ช่วยพาตารสพาไปสงบสติอารมณ์ลูกก่อน
ปล่อยผมปล่อย
ตารส
จันเจ้า ช่วยกล่าวอะไรกับแขกของปู่หน่อย
ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานในคืนนี้ สำหรับจันเอง เพิ่งมาอยู่ที่สุรสิทธิ์ ยังเป็นคนแปลกหน้าเหลือเกินสำหรับสมาชิกที่นี่ แต่จันก็เชื่อว่า เวลาจะช่วยเยียวยาความอคติต่างๆที่มี ให้คลี่คลายไปได้บ้าง เมื่อแรกที่จันเข้ามาอยู่ที่นี่ จันสัมผัสได้ถึงแม่ของจัน วิญญาณของแม่ยังคงคอยปกปักรักษาจันอยู่ที่นี่ จันรู้แล้วว่า แม่รักจันมากแค่ไหน พ่อกับแม่รักกันมากเพียงใด ถ้าพ่อกับแม่ได้ยินสิ่งที่จันพูด ท่านก็คงรู้ว่า จันคิดถึงท่านมากเหลือเกิน พ่อคะ แม่คะ จันกลับมาบ้านเราแล้วนะคะ
จันเอ๋ยจันเจ้า ขอข้าวขอแกงขอแหวนทองแดง ผูกมันขอข้า จันเอ๋ยจันเจ้า อย่าเลือนลับตา อยู่อย่าง
เสแสร้งจังเลยนะเนี่ยคุณแม่คะหนูทนไม่ไหวแล้วนะคะ
ผมขอตัวสักครู่นะครับ
เชิญค่ะ เฮ้ยจันเจ้า
เห็นครั้งแรกจำแทบไม่ได้นะจันเจ้า
โอ้ยขนาดนั้นเชียวเหรอ
สวยมากเลย
เวอร์เลย นี่ก็สวยเหมือนกันนะ
จริงๆจริง ตอนแรกนะนึกว่านางแบบหรือไม่ก็ดาราฮอลลีวูด
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกพี่แห้ว
แต่ว่าจันเจ้าอ่ะสวยจริงๆนะ สวยกว่าทุกคนในงานเลย
จริงเหรอ
ตายแล้วพี่บารมีพูดแบบนี้แปลว่าพวกเราไม่สวยใช่ไหมคะ
โอ้โห คือพี่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นพี่หมายความว่าจันเจ้าเนี่ยดูสาวกว่าทุกคนเลย
สาวเลยนะ
โอ้ก็ดูแต่งตัวดิ
นี่พวกเรา
ฮะ
ฟอเปิดแล้วล่ะ
ครับหายใจไม่ออก
จันเจ้า ให้เกียรติพี่ก่อนนะ
อุ้ยจะดีเหรอพี่ปรมี มีของก็ได้
น่ารักดี
คุณครูครับ
คะ
ถ้าไม่รังเกียจ เชิญหน่อยนะฮะ
ยินดี
น้องเพียงครับไปเต้นรำกับพี่นะครับ
เชิญพี่มะเดี่ยวกับศศิไปเต้นรำกันได้เลยนะคะ หนูดีคงต้องขอตัวก่อนนะคะ
ทำไมล่ะหนูดีฉันกำลังจะบอกอยู่เลยนะว่าให้เธอไปเต้นกับพี่มะเดี่ยวก่อนอะ
ฉันเต้นรำไม่ค่อยเป็นน่ะ อายเขาเปล่าๆไปเถอะ ฝากศศิด้วยนะคะพี่มะเดี่ยว
หนูดี ถ้าอย่างนั้นน่ะหนูดีรอที่นี่ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวพี่เต้นกับศศิเสร็จเนี่ยพี่จะมาเต้นกับหนูดีด้วย